อืมแถวนี้เขาบอกเสือเยอะ อืม เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยชัดเจนเลยอ๋องี้ต้องเตรียมตัวปึ๊บไหนเสืออะไรไหนเฮ้ยนั่นมัน เสือผยองผยองผยอง โยสวัสดีครับผมนี่คือมีดสปาร์ต้าเสือผยอง ปลายมีดเรียวแหลมใบมีดใหญ่สีดำคมมีดขาววาววับ ตัดกันนี่ดูโอ้โหสวยงามน่าเกรงขามมากๆเยี่ยม เนี่ยฮะมิติของมีดใบมีดหนาสองมิลทำให้ใช้งานได้อย่างรวดเร็วคล่องแคล่วนี่ฮะหมุนฟุบฟับฟุบฟับจับมีดกลับแบบ reverse grip ปุ๊บ รวดเร็ว เด็ดขาด ความเบาและคล่องตัวทำให้คุณชักมีดได้เร็วนี่ครับชัวร์เนี่ยฮะเพียงพริบตาเดียวคุณก็ส่งเป้าหมายไปคุยกับรากมะขามได้แล้วเยี่ยม นะฮะการพกพาก็ง่ายครับนี่ฮะไม่เกะกะแล้วก็เข้ากับทุกสัดส่วนของคนพกนะครับปึ๊ดดึงมีดออกมา นี่สวยอ่ะชักกลับเก็บเข้าไป ดันให้ตรงล็อกกึ๊บนี่ส่วนความคมนี่ หวานเจี๊ยบครับนี่แล่กระดาษ ปื๊ดลากยาวๆขาดสวยๆอุ้ยเสียวไส้ ดูแล้วขนลุกจริงๆครับ คมมากคมจนน่ากลัว เยี่ยม แล้วก็มาลองความคมกับนี่เลยครับขวดน้ำซื้อมากินไม่หมดครับต้องหั่นเป็นช็อตๆขอช็อต ช็อตแรกอุ้ยยังเยอะอยู่ ช็อตที่สองนี่อ่าพอดีคำแล้วคราวนี้กินหมด อืมซดเลยนะครับอัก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 แล้วทำไมตูไม่ซื้อให้มันพอดีวะโอ้ชีวิต อ่ะมาลองดูกับของแข็งๆขึ้นมาหน่อยครับอย่างกระป๋องอลูมิเนียม เนี่ยเรียงดีๆสวยๆมันจะได้ออกมาสวยๆ กระป๋องอลูมิเนียมแข็งแล้วก็ถ้าไม่คมจริงนี่ฟันแล้วหล่นต้องฟันกันไม่ให้หล่นออกจากกันอย่างนี้หนึ่งอันอันที่สองปึ้งนี่ยังตั้งอยู่กับฐานโอ้โห ยอดเยี่ยมไปเลยจอด อ่ะต่อไปสับปะรดครับ แขนต้องฟันให้ขาดฟันให้ขาดนี่คนขายมันหลอกครับถามว่าหวานไหมบอกหวานพี่ตาปิดเลยกินปุ๊บจริงครับเปรี้ยวตาปิดโอ้โหเปรี้ยวมากกินไม่ได้เลย อืมอ่ะต่อไปมาลองความแหลม ลองแทงดูนะครับผม จ้ะนี่โอ้โห ง่ายๆเหมือนกินหมู เด็ดหัวของฝากเรียบร้อยวู้ นะครับแหลมๆอย่างนี้ลองคว้างดูเฮ้ยจ้ะปึ๊บ ไม่ปึ้งเดียวติดเนิบเอียงซ้ายนิดๆตรงตำแหน่งหัวใจโอ้โห ทำไมเราเป็นคนโหดร้ายอย่างนี้ นะครับมาดู ดูซิทะลุหรือเปล่าอันนี้คือเป็นประตูไม้อัดเก่านะฮะเป็นอนุสรณ์ตอนน้ำท่วม อ่ะดูถ้าเกิดคนหลบหลังประตูจะทะลุไปโดนไหม โอ้โห ทะลุครับ รับรอง ได้ลักยิ้มมาหนึ่งอันการใช้งานในสวนไร่นาก็ใช้ดีครับเนี่ยอย่างคุณจะถางป่าเจอไอ้พวกกาฝากพวกนี้ก็นี่ฟัน ตัด สับ หั่นโอ้ใช้ได้ดีครับขาดง่ายๆหรือว่าจะเจอท่อนไม้ใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮะใหญ่เท่าท่อนแขนผมเลยเนี่ย โอ้โหใหญ่มาก อึ๊บ เอาละครับมาดูพลังในการฟันของมีดสันหนาสองมิลดูสิว่าเสียงดังแค่ไหน โอ้โหดังตึ้งเลยครับ โอ้โหนี่หมุนโอ้โหแน่นมากไม่หลุดเลย เนี่ยฮะดูฟันครั้งเดียวนี่ลึกเกือบสุดใบเลยอ่ะมาฟังเสียงกันอีกครั้งหนึ่ง แน่น นึบ ใบมีดหนาสองมิลนี่ฟันแล้วนี่ไม่ปวดมือครับแล้วก็ไม่เมื่อยด้วย นะฮะ อ่ะเอาให้ขาด ขาดโอ้โหพลังการฟันนี่ตับตับตับ เยี่ยมมากเลยครับอ่ะมีดยังดีอยู่ เปิด เนี่ยฮะใครบอกว่ามีดสันหนาสองมิลฟันไม่ดีไม่มีพลังในการฟันคุณดูซะคิดผิดคิดใหม่นะครับ อ่ะลองของแข็งๆเสียงจะเป็นแก้วไปแล้ว ทั้งแข็งทั้งแก่นอ่ะเอาตาไผ่เลยนี่เข้าลึกเอาจังๆนี่จังๆจังๆอีก เอาให้ขาด นี่โอ้ยขาดแล้วไหนดูสิ อ่าคมมีดยังอยู่เยี่ยม ครับ มีดสปาร์ตาเสือผยองนี่ถือว่าเป็นมีดที่ดีเล่มหนึ่งที่คุณควรมีไว้เวลาคุณเข้าป่าหรือว่าต้องเดินทางนานๆมีดสองมิลตัวนี้เบาคล่องตัวแล้วก็ไม่ปวดมือ ขอบคุณที่ติดตามครับ